Eller YouTube.
อืมมันพากุ้งมากินด้วย
อืม
YouTube.
เอ้าฝรั่งเพิ่นกินตำบักหุ่งเป็นอยู่บ่
โอ๊ย แม่สั่งไปแล้วเขาจะมาติดพรุ่งนี้แล้วจะมาว่าแม่อีก
เรื่องจอบจอย
อืมบ่เป็นหยัง
คุ้มเล่นคุ้ม
บ่เป็นหยังเกบ่เป็นหยัง
อืม
ไอ้ปังมันเห็นเวลาก็เลยนะ
ไอ้ฟางเบิ้งทุกคลิปแหละ
คุ้มไม่คุ้มก็จองไปแล้วอีนี้มาติดแล้ว
ปางกินส้มตำน้ำพี่ปาง
จองไปแล้วสัญญาไปแล้วเขียนไปแล้ว
ดูโรเจอร์โรเจอร์โชว์ ดูนนยิบปะปะยา
เข้าใจ โอเคจะกิน
กูด
Good.
ส้มตำเห็นไหม
อ่า
ใช่กำลังจะกินอร่อยมากแซ่บเวอร์
อืม
ก็สิหามันตั้งก่อน
ก็ไปเดือนนี้แหละประมาณวันที่
ฝนตก
บนตกอีกแล้ว
ยี่ จองตั๋วแล้ว
ตกแล้วค่ะแทบจะเล่นหนึ่ง อะไร
ฉีดยาไม่ฉีดที่นี่ โอ้เดี๋ยวนั้นหนึ่งมาขาย
You not spicy.
Spicy but good.
ต้องจองมา แล้วอยู่โน่นแหละ
Like spicy.
ชอบชอบเผ็ดด้วยโรเจอร์
ไลสไปซี่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเผื่อแม่ไปผ่า
อร่อยนะ บอกว่าโรเจอร์มากินตำบักหุ่งเดี๋ยวนี้ว่าซั่น
เออ
เปล่ามาเลย
แป๊บเดียว ก็หนึ่งสองนาที
เดี๋ยวเผื่อแม่ไปผ่าแม่ไม่ได้ไม่มีแรงแล้ว
อ๋อกุ้งอิปปยาวิทมีบอกพี่น้อยเรียก
Inga.
เย็ด พอเหอะ ไอ้กุ้งเมียเพิ่น
ว่า
อ๋อ
เออ
She,
มันก็คุยไปสิคุยไปคุย
she cook um, fish today.
ไป
กินกับปลาดังนั้นแซ่บนะปลายังมาก ปลาเลือด
ถ้าสิซื้อบักหอยมันบ่มีบักหอยโข่งนะ ทุกเทื่อมันสิมีเด้
อืม ไปบ่อยากดอกก็กินหลายแล้ว
เออไม่ต้องจอง
อยู่บ้านก็เบิดบ่อยากของ
โอ้ยกินปลาดีกว่า
เอาเขา เขามีนิดนึง
โอ้คือคือข้าวเหนียวมาเจ้า
เอากากหมูครับกากหมู
ใครกินน้ำบ้างมาสันวะ
ว้าย
หนึ่งมา
ยังไม่เผ็ดเลยเพิ่งจะลงมือ
อ่ะเด็ก
เอามาเลยเอามาให้พี่เลยอันหนึ่งเพราะว่าพี่ต้องเผ็ดแน่นอน
รอ รอรอ
เด็กน้อย
เอาชา
เราเก่งเก่งโอ้ยป้าผ้าเหลี่ยมป้าเหลี่ยม
โอ้ยผ้าเหลี่ยม ผ้าเหลี่ยม
ป้าเหลี่ยมแป๊บแป๊บ
ผ้าเหลี่ยม
ชามะนาว
เอาชาเอาชาเย็น
จะไปวางทำไมอย่างนั้นเนี่ย
แล้วเก่งๆคนเนี่ยขยันด้วย
เอามาใส่จานนี้ ค่อยจะนี่นี่ไง
งาน
ค่อยจะโชว์ตำมะหุงไงเอา ปลา ด้วย
สมหมู
ต้มหมูก็มีแล้วครับเด้อ แต่ว่าย่างแล้ว
อย่างยัง แห่ไป
ช็อกโกแลตอ่ะ ฮะใช้ช็อกโกแลต
ฝ่าห้อง
ช็อกโกแลตก็ได้
ฝนตกอยู่เก็บผ้าดีกว่า
Now you're red.
รองเท้ารองเท้า
Five minutes.
ถ่ายเบิ่งก่อน
รองเท้า
เก็บเอาเก็บให้หน่อยสิ
เอาน้ำแข็งเลยไหมจะให้น้ำแข็งเลยจะทำหมดเลย
เอาไปเอากระติกมาใส่ให้แกหน่อย
ลืมไปนะแม่ เออ
โอ้ยฟางห้องพักแท้
ใส่ไปในนั้นแหละ
ใส่ไว้นี่เลยนะ ไว้มันนี่แล้วอ่ะ
เอาอะไร ชาเย็นไหมช็อกโกแลต
อะไรใส่ไว้
บอกว่าช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต เอาชาเย็นไหมแก้วหนึ่งเหลือแก้วเดียวแล้ว
ค่ะ มีนักร้องฟังด้วย
ตามนะ ตามนะ
ในการมากิน
นะ
เอา
ไหม
ชาดำเย็นมีไหมชา
ยัง
เดี๋ยวพี่เลี้ยงไป
ดำเย็น
โอเคขอบคุณค่ะ thank you
เดี๋ยวไปเอาไป
อืม
เอาเท่าไหร่ ให้เท่าไหร่
กินเหล้าขาวใช่ไหม
จ้ะ
รอ
ให้กักนึง
เออเอาเท่าไหร่ก็เอาไปลด
เอาเอาเอาหมดนานเลยจ้ะ
โอเค
เดี๋ยวจะไปแล้วพรุ่งนี้
ปลาทอดครับปลาทอด
มีกี่แก้วนั้น
มีแก้วเดียวแล้วแก้วสุดท้าย
แก้วสุดท้ายนี่เดี๋ยวชนไปชนกล้อง
ขอบคุณนะคะพี่สาว
อ๋อ
แม่
อ๋อ
กำลังลง YouTube อยู่
โอเค
ใช่เรากำลังนั่นลูกหน่อย
แก้วหนึ่งเอาไหม
หมดแค่นี้เหรอเดี๋ยวแก้วนึงของอะไรอ่ะ
ชาเย็น
ชาเย็นอันนี้ก็ชาเย็นใช่ไหมให้ยายน้อยก็ได้
จ้า เดี๋ยวเอาน้ำแข็งไปเลยนะ
พูดเด็ดตังแม่หาเลย
กูบอกแล้วมึงอย่าใส่พริกเยอะพริกเยอะ
เดี๋ยวเราตังมาจ่าย
แต่มัน แต่มันก็แซ่บนะถ้ามันไม่เผ็ดก็ที่ปุ่นโต
เอาน้ำแข็งไปเลย
ดื้อๆ แต่โอ้ยอีอ่อนมึงเบิ่งผมเรา
ตอนปลา
ดูแลคลิปที่ตามตรงๆอ่ะคุณผู้ชมดูนะชม
เฮ้ยวันนี้ดูอีกไหมดูอีก
ใช่ไหมเนี่ยใช่ผมไหม
อะไร
คันมือ
นี่ถ่ายอยู่นี่มาครับกล้องครับกล้องเลย
นะออน ออนมึงดูสิ
มึงเนี่ยกูเบิ้งกูจะไม่อยาก
เอ้ยกูเมื่อย
จะติดอ่ะ จ้า ไม่ถ่ายแล้วฝนตกแล้ว เอาไปหมดเลย
พูดเลยว่าขายได้แล้วเอานี่มาใส่นี่กระติกให้เจ้า
มันยังเหลืออยู่นี่
ยังเหลือก็ทำยังไงได้มัน
แม่กดน้ำทิ้งไว้
อันนี้ของแม่หกสิบใช่ปะ
จ้า
กดน้ำทิ้งไว้อ่ะ
น้ำแข็งไม่มิดนะเพราะว่าเต็มเลย
จ้าโอเค เอาแล้วหลอดไปไหนนี่
เอาหลอด
หลอดยังไม่ได้ใส่ให้
หลอดไปเลยจ้าเผื่อว่าเออจะกินน้ำอะไรอีก แถมหลอดแถมหลอด
ว้ายเผ็ด
ไม่กินหรอ
หลอด
ฮัลโหลเจอไม่กินล่ะ
ไปเรื่อยๆ หืม
โอ้ยแบบเบิ่งตำบักหุ่งพี่น้องโอ้ยจานบักหุ่ง
อุ้ยแซ่บเผ็ด
แซ่บแซ่บมื้อนี้แซ่บ แซ่บได้ยังไงมื้อนี้
ให้ละน้ำมันเกี่ยวหนึ่งหันไปก๋วยเตี๋ยว
นี่เรื่องของมึง
นี่ดิ
บอก
เออ เอาตั้งกล้องกัน มาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันเมาจนตาลาย
เมาบ้าบอกเด็กแล้ว
มากินด้วยกันนะคะวันนี้ แต่ว่าเจ๊อย่าตำกล้องค่อยนะ ถ่ายเอาโรเจอร์กับป้ากุลก่อน
แซ่บ ตุ๊กไม่กินน่ะ
โอ้น่ะ
โรเจอร์ชอบ วันนั้นเขาเห็นนะเขาบอกอุ้ยฝรั่งอะไรเอาข้าวเหนียวจิ้มจิ้มกับส้มตำเขาว่า
สุดยอดเลยครับ ความเผ็ด ตายแน่ๆมือนี่
ฝรั่งชอบส้มตำใช่ไหม
ฝรั่งก็กินเป็นนะครับเบิ่งฝรั่งกินต้มบักหุ่งตำหุ่ง
ไอ้เพียมันมา
แซ่บบ่แซ่บบ่
เมื่อไหร่ไอ้เพียตัวเงินตัวทองผมไม่รู้จัก แซ่บ
แซ่บบ่
แล้วไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
แซ่บนัว
ต้องมาเจอไอ้เพียนะ
แซ่บนัว
ถ้าไม่เจอมันไม่ได้นะเดี๋ยวตาม
โอ้ยโอ้ย
ฮะ
พรุ่งนี้มาไม่เจอแม่แล้วแม่กลับบ้านแล้ว กลับโคราชแล้วนะ
จะกลับแล้วโคราช โคราช โคราชกันเอ๊ะ ลาเด้เวลาไม่มีไม่เพ่ เพิ่งกลับได้ไหม
ไม่ได้ บูเตอร์บอก วันไหนก็บอกพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่กลับสักทีกลับบ้านเร็ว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 เห็นไหมเมื่อกี้อ่ะ
พี่พีพี่จี
เอานี่ไปไว้บนร่องก่อนไป
ได้ได้รู้แล้วค่ะ
ข้าวเหลือกูต้องทำ
ครับผม
ไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวข้าวเยอะเขาก็เหลือ
ครับผม ครับผม ไอซี่
ไปเติมเน็ตแล้วก็จัดการ
ยาเซอร์มึงเปิดไว้ทำไม ไวไฟ เนี่ย บอกว่าเติมเน็ตแล้วไปเปิด ไวไฟ ของดีแท็ใช่ไหมพี่
บอกว่าหันมึงมาได้พี่
ไอ้ที่ ไอ้นั่นน่ะนี่บอกให้
อ่าหกหนึ่งสามใช่ไหม
สีขาวอ่ะ ศูนย์เก้าเก้าอ่ะ
มึงไว้ดูหลังโค้ใช่ไหม จับแจก
เอากันม้วนมัน
มันเป็นคนแนวนี้แหละ
บอกเวลาผัวจะออกไปหาเงินให้พูดกับผัวดี
ก็หนูพูดแล้วต้อง
ถึงจะยัง
ต้องนวดให้
มันจะบุก
แล้วทีนี้
พูดดีป่านนั้น
พอระวาเมียไม่ไม่พูดด้วยก็มา
แล้วจะอม
ถีบที่หัว แล้วก็มานวดให้
เจ้ามักอันพระการหินแบบนี้หน่อย
เออมันบ่มีผัก มีแต่ผัก
หนูชอบแกล้งแก
ไทยๆของมัน
ข้าพเจ้าสิให้แล้ว
หนูรู้ว่าแกขี้โมโห
ๆเผ็ดมากวันนี้น้องเจ้าเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด เผ็ดไหม
ทำไมจะไม่เผ็ด
เผ็ดแต่อร่อย
คนไทยยังเผ็ดเลย
โรเจอร์บอกว่าเผ็ดแต่อร่อย
ผมบอกว่าจะใส่เผ็ดจะใส่เผ็ดมึง สอนไม่รู้จักจำ
เข้ามาสไปซี่ มันเผ็ดหรอ
กินแล้ว กินแล้วต้องอ้าปาก
มันก็อร่อยนะเด็ก
อืม
แต่เขาบอกว่าอร่อยนะ
ตำไม่เผ็ดนะมัน มันไม่ใช่อย่าง
เอา
มันเป็นหน่อยกินส่งท้าย ยายบนไม่รู้เมื่อไหร่จะได้มากินอีกนะ
ไม่ส่งท้ายหรอก
ตรงนี้ตรงนี้ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้มากินอีกนะโรเจอร์ tomorrow I go home
โอม
เรือโคโคราช
ทำไม
เต้นไปด่วนบ่หลักเขาสิมา
เกี่ยวข้าว
ฮะ
ไปเกี่ยวข้าว
เอาไปเจ้าเขาจ้างเขาเจ้าเอาจะไปเจ้าเมื่อย
เช็คไว้
เขาบอกว่า
ลองครับ
อ่านั่นเนาะ
ยังยาย ยัง
หาแกงมาใหม่ก็ไม่ดี
โอ้ยเนาะ
อันเอาไว้ให้อ้วนอ้วนของมีเท่าไหร่
โอ้ยหมุนมันเนาะ
ถือปลาแดกก่อนเด้อ โอ้ยเฮียเฮีย
วันมีเงินให้อยู่
เต้นไว้ปีนาค่อยเอา คิดดอก
น้องเอา
<laughs> สมัครงานเลยที่แม่ขนาด
แล้วอ้วนเอาไม่มีแล้ว
พี่ออด
เอามาบ้างพี่
แซ่บเด้อแกงใหม่บ้านเฮาเด้อฮ้อน
โอ้แกงเส้นเม็ดแกงไหนเลย อันอันกำไรมันคือเจ้าของสิ
ๆแม่น
ก็ได้เอาหลาย
เหลือไหมแคบหมู
แต่ยังดีแต่ยังดีอยู่หมูเดี๋ยวว่าไม่ได้ได้เขาเลยสายมือแล้ว หมูกับน้องไม้เจ้าของ
โว้ย
เอา
หยิบอย่างนี้ถือปลาแดก
รับแล้วนะ
เอาเล็บไปเบิดเลย
ร้านละ
เนี่ย
เดี๋ยวนี้มือนึงกับเฮีย
จำอยู่แล้ว
คุณจะต้นเลย
แกไปไหน
เอาใส่ถุงด้วยยาย
เอาสวยพ่อพี่
ผมกำลังเผ็ดผมเป็นโรคประสาทตายแล้ว
แล้วไปเอาถุงมาเอาไปเอาสวยไหมเล่าก่อน เอาสวยป่ะนี่
เอาไม่เห็นหยัง
เอาก็ว่าจะกินว่าไง
โอ้กูปวดหัวจังเลยวันนี้เป็นไงวะ
ของเยอะอ้วนของเยอะอ้วน อ้วนอ่ะเขาซื้อแบบ ได้เลยต้องว่าไง
เอาว่าละตัว
ว่าได้อีกเนาะ ติดหนี้อยู่ยังให้เอาอะไร
เนาะ
เดี๋ยวเอาเลี้ยงหนู
เอาเอามัน
ปล่อยเซียน
มันมามันมาเลยห้าสองทุ่ม
เขียนลงกับพ่อแนวเดิม
ครับ
กินจักบาทละกันนะบางหันจะได้จ่ายเงินบันทึก
จ้าหกสิบจ้าหกห้าจ้า
หืม
เดี๋ยวหนูจะ ขอให้พี่ เดินทางปลอดภัย
กินเบิร์หกสิบห้าบาท
แม่หนูจ้ะ
กินแบบไหนล่ะ
กินเด้กินเด้เย้
เทใส่ขวดอ่ะ
จออัดเลย
เทใส่ขวดน้ำแล้วจ้ะ
หนูใส่ขวดน้ำเพราะว่าอายข้าเจ้าเพื่อน ตะเล่ตาจ้า
อืม
น่ารักมาก ที่หนูไปนั่นแหม่หนูไปปักธงชัย หนูไปสอนกุ้งยังมาขึ้น อ้าวตัวกุ้งยังมาหลายกระดอกกระเดียดเนี่ย
ต้องขวดอ่ะ
กุ้งฝอย
หาตัวช่วยแล้วครับ
ใช่ไหม
เห็นเหลือเกิน
มา
ย่อน
รู้เจอไหมปลา ปลาบะ
เราเจอไม่ชอบป่า
ปลาปลาเหรอ
เริ่มไม่กินปลา นี่แคบหมูเนี่ย
แคบหมูก็เปรี้ยวกันเลย
ไม่กินเหรอ หนู ว่าแหละ
อร่อย
จะพี่ไปสิ
กูกินน้ำ
น้ำหนองนั่น
บ่มึงบาปทำไมกูกินไป
เอา ยิ้มหลุด
น้อยวันนี้ขอร้องนะซอฟซอฟการเผ็ดลงบ้างพนักจ้าเพิ่นบ้า
เพราะตอนแรกตกลงเราได้ว่ายับเผ็ดเด้อมึงเนี่ยสวัสดิ์ยับไปที่ไหนก็มาได้แบบเผ็ด ลูกขวดยังลูกแล้วขอยาไปจิ้มขอยาเผ็ดเนี่ยมึงเนี่ยมึงนะยาเผ็ดได้นะ ก็ยังว่า
ถ้าไม่เผ็ดไม่ใช่ยายน้อย
แม่นอีหลี เพราะเผ็ดมันก็ว่าแสบ
ป้าปลาทอดอยู่นี่
นี่ไงอ่ะ
น่ะ
สบาย
ต้องไล่สุดอีกต่างหาก
ปลาสบายย่างนั่นน่ะอันกลางมันเอาไป
โรเจอร์โรเจอร์เช็ดเหงื่อ
แนวเนี่ย
ทอด เผ็ดมากๆได้
โอ้ยบนเราเจอเลย ปากแดงใจวายเลย
แต่อร่อยไหม อร่อยมากใช่
ทำมีแต่คนให้พาพี่น้องแล้วเป็นเหลือเกิน เบิ้งฝรั่ง หน้าแดงมั้งครับ เพชร บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ฝนกระตกจะมันได้ฟิวครับนั่ง ได้บรรยากาศเลย
อร่อยแซ่บเผ็ด
แต่ว่าถ้าอากาศร้อนยิ่งเผ็ดยิ่งร้อนนะ
เออยิ่งโมโหเลย
นี่อากาศเย็น
แล้วมึงเรียกความโต๊ะนะ
โอ้ยมันยังโต ว่าก็กล่าวไก่แต่ว่าถ้าลงมาเปิดพวกมึงยังก็กล่าวจับหรอก
ผู้ใดกินกับจนหอดเยอะบนในเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิส่งคลิปไปเบิ้งดอก
หอดตัวเนาะคือหอดตั้งไหน
จนหอดเยอะบนในเด้อย่ำกินตำมะฮุ่งอ่ะ
แม่นอยู่ เฮ็ดหน้าปังมันสาม หนึ่งปีมีสามเทือหน้าปี
พี่เนี่ยเจอก่อน
ปีละเทือ เฮ็ดมาตั้งนานหน้าปังหน้าปีที่ยังว่าแก
ตอนมื้อนี้
พี่เนี่ยเจอกับย่านเยอะบนอยู่โดนย่านเยอะบนได้ผัวไหม
ตอนมื้อนี้แซ่บดิตำพุงมันสามแซ่บดิมื้อนี้
โกโฮมเร็วๆโกโฮมเร็วๆ
โอ้ยกูบอกกูบอกมึงใส่บักนาวอีกมันเลยแซ่บ กูเป็นคนชิม
โทรมามือใดก็บอกแต่ว่าโทมาโลโทมาโล บอกกลับเดี๋ยวบ่ได้ว่าโทมาโลจักเทีย
ตำหูของกูตำบ่แซ่บกูสิได้ตำแซ่บเลย กูการันตีเลยเรื่องตำหู
แม่เนาะใส่ผู้ชายหยังหัวว่าหนักว่า
ถ้าเป็นคนกินตำหูมาแต่หน่อยๆเนี่ย
แม่น
บ่ได้ใส่วีซ่าหยังดอกการด่าเอ้ย
เลยหู
จังไดอ่ะ
ใช้ความดี
แม่นอยู่ ความดีนี่เป็นสิ่งที่มาตายเลย แค่ถึงตายไปเพิ่นก็คิดว่าความเดียวคือเก่า แม่นอีหลีไปขอเสียเจ้าอยู่เลย ขอบคุณใหญ่ที่สร้างหนู
take care ดูแลคนที่เขา เขาดูแลเรา support เราเราก็ต้อง take care ดูแลเขา
พี่เอกไง
อืมเราทำความดีเขาไปยุ่ใส่เขาก็
support หนูตลอดเลย
คุณหอดเขาคือเก่าเหรอ
แต่แกเป็นคนพูดเสียงดังผมบอกหนูด่าหลายทีแล้วอย่าเสียงดังเขาก็เป็นเสียงอย่างนี้เองอ่ะ ทุกคนผมก็เข้าใจมันก็เลยได้ตูนศาสตร์แล้ว
มันบ่แม่นดอก
แล้วคุณนั่งเศร้าเหรอ
คนเคยปาก
เออ
โมแมนแล้วเป็นคนปากกากเนี่ย
สูติมาห้องใส่กันแต่สั้น